มาดูเที่ยวต่อไปท่านผู้ชม งวดเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วครับอีก2เที่ยวทุกอย่างจะจบลงฮะมาดูเที่ยว33ครับหนุ่มเมืองช้างร่องน้ำสีแดงเจอธิดาหอมไกลร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับศรีสะเกษเจอกับสุรินทร์สุรินทร์เจอกับศรีสะเกษอีกแล้ว หนุ่มเมืองช้างมีอาจารย์พิทยามาลีหวนครับหรือว่าท่านอาจารย์แจ็คเกอร์พลังช้างเป็นผู้จัดการและให้ความดูแล ส่วนที่ดาวหอมไกลนั้นก็มีท่านนเรนเบ้าทองพี่น้องจากบ้านเกียร์ตำบลทาม
เอาละครับผู้ชม เรือนิ่งแล้ว ดูท่าไม่น่าจะเกิน อีกอึดใจข้างหน้า เรือคู่นี้น่าจะออกมา เป็นเที่ยวที่33ครับหนุ่มเมืองช้างธิดาหอมไกล
เอาละครับเที่ยวนี้ อาจารย์แจ็คพลังช้างกับนเรนเบ้าทอง สุรินทร์กับศรีเกต ดินแดนแห่งน้ำท่วมทั้งคู่
ว่า
หนุ่มเมืองช้างนี่ ก็ ยังไม่เคยแพ้เลยครับ
โอ้โห
สองเที่ยวที่ผ่านมาแต่หอมไกลนี่
ออกยังออกไม่ได้ท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้ยนิสัย
ไม่ก็ออกมันจริงๆแต่มันออกไม่ได้
เจ๊ ทั้งกินตำบักหุ่งกวนต้มก็กินกวน
เสด็จพ่อ
ยังสิมาตัว
ข้าไม่ได้หลอกพวกเจ้า
นี่มาตัวหัวหน้าอีก
ที่จริงเรือมันออกมาจริงๆ
นั่น
พอมาสักครู่หนึ่งเรือมีปัญหาเขาเลยหยุด
โอ้แสดงว่ามันหุบคืน
พวกเจ้าก็จะมาตู่ว่าข้านี่ตัว
มาแม่นดอก
ข้าไม่ได้ตัวพวกเจ้า
จำนั้นมีแต่ว่าเรือมามาสันมาจ้า
โอ้ยเสียงหน่อยปะนี้ยังพาเฮือนได้นี่
เอา
ยังอายคน
บันนี่ ลูกน้องทางซ้ายกับบ่ฟังความลูกน้องทางขวากับบ่ฟังความผู้ใหญ่บ้านเจ้าภาคแท่นข่อยนะเอา
จากนั้นเราจะป๋ากันบอก
เออ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ออกมานิดเดียวฮะน่าจะ
โอ้ยขนอกน้อยเดียวจะว่าออก
ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือก็มาดูคู่นี้เที่ยวนี้ก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอชักช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บุตรบีจีกันมาเป็นจ้าระบัดเริ่มจ้วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เต็มที่บุตรบีจีกันมาหนุ่มเมืองช้างร่องน้ำสีแดงพบกับเรือดีทีไม่ธรรมดามีคำนำหน้าว่าธิดานั่นก็คือธิดาหอมไกลพี่น้องจากบ้านเกียรติตำบลถามอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษไม่อยากจะเซดแล้วตอนนี้เริ่มใส่กันมาแบบเต็มๆและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูครับจะพึ่งกับพริบตาครับเหลือคู่นี้หนุ่มเมืองช้างร่องน้ำสีแดงหอมไกลร่องน้ำสีแล้วเบียดเสียกันมาคู่กินทุกทียังถ้ายังไม่อยู่ต้องถามว่าตอนนี้เอาหอมไกลไล่ก่อนขึ้นมาหน่อยเมืองช้างนำอยู่นี้แต่หอมไกลเบียดนี่หอมไกลมีตลอดใช่ไหมหอมไกลมาเวียนแต่ดูเมืองช้างก็จับนี่หนีอยู่จะหนีตลอดรอดฝั่งแล้วตอนนี้โอ้โหตอนนี้หอมไกลเบียดมาแล้วหัวต่อหัวตายต่อตายต่างคนต่างเบียดต่างหอมไกลลงไปครับโอ้โหเริ่มจะคนแล้วยังสมัครกันอยู่มา200 เมตรจะเข้าสู่เจ็ดตอนนี้ใครจะหนีกันอยู่หอมไกลดูเมืองช้างเตียงคุณอยู่ที่สายกันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วแม่อยู่ดีๆว่ายังไงว่ายังไงหนุ่มเมืองช้างแม่กลับใครจะเป็นต่อกลับใครจะเป็นต่อทั้งที่ขอเคลียร์กันมาตลอดไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงทีดาหอมไกลเห็นท่ามาดีเริ่มเคาะเคาะเคาะเริ่มเคาะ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 เริ่มเคาะ เคาะเคาะเคาะแล้วเริ่มเดินหน้าสู้ต่อไปจะสู้ได้ไหมจะสู้ได้ไหม
เอาเลยครับจะเดินไม่สนใจเลยตอนนี้พี่น้องชาวเรือครับจับตามองก็ตอนนี้ยังหำหันกันมาอยู่ประเภทหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายเมืองช้างกับหอมไก่หอมไก่กับเมืองช้างใครจะไปใครจะอยู่และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้น ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 33 ระหว่างหนุ่มเมืองช้างร่องน้ำแดงพบกับธิดาหอมไกลร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นหนุ่มเมืองช้างเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองอีก1เที่ยวครับท่าน